ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีที่มีชื่อว่า Metallica Baseball Cap นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Apeirophobia นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการรับก็คือให้ทุกคนกด Create ปุ่มสีขาวตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเลือกเป็นด่าน Easy นะครับ เป็นโหมด Easy นะ แล้วก็ด่านเนี่ยให้เราเป็น Chapter ศูนย์นะครับ ก็เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วให้เราทำการกดคำว่า Start ได้เลยนะครับนะ ก็จะบอกว่าวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเราจะต้องหาห้องลับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าห้องลับอยู่ไหนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนจะต้องเกิดมาในห้องนี้นะครับ ถ้าใครไม่เจอห้องนี้ก็ให้ออกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ให้เข้าใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ เมื่อทุกคนเจอแล้วก็ให้ทุกคนตามผมมาห้องลับได้เลยนะครับนะ เมื่อเราเจอห้องลับให้เราเข้าไปนะครับ เมื่อเราเข้าไปเราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะ ก็วิธีการรับของฟรีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อคุณ Discord กดตามแฟนเพจรับของซื้อเก่งด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ